เด้อ หืม อยากค่ะ ขนมเส้นแห้งนี่เอามาแต่เมืองไทยห่อใส่กระเป๋ามาค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่รายการสาวบึงกาฬพาแซ่บสะใภ้เยอรมันคนเก่าคนเดิมค่ะพี่น้องค่ะ คนสวยคือเก่าละค่ะพี่น้องปากกระแดงคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ ปากกระแดงบ่มีแห้งยางกับพี่น้องค่ะ แม้แต่แห้งสีหยำเข่ากับบ่มีมาค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้อยู่เยอรมันค่ะพี่น้องมาฮอดเยอรมันได้สองมื้อแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องเนาะค่ะที่อ่าบ่ได้พบพ้อกันตั้งสามมื้อนะคะ พี่น้องค่ะมื้อเดินทางกับอ่ามือมาฮอดแล้วก็มื้อวานนะคะบ่ได้พ้อกันเนาะค่ะพี่น้องค่ะเรื่องเนื่องจากอ่ายุ่งๆอหย่างแน่จักหน้อยอะค่ะพี่น้องเลยบ่ได้มาเฮ็ดคลิปค่ะมื้อนี้ก็เลยมาทักทายพี่น้องค่ะพี่น้องค่ะมาชวนพี่น้องกินอ่าตำซั่วทะเลค่ะพี่น้องค่ะใส่ปักแตงค่ะตำซั่วทะเลเส้นขนมเส้นน้อยๆยั่วๆค่ะพี่น้องพี่อืมขออนุญาตถ่ายรูปค่ะพี่ค่ะใส่ปลาหมึกใส่กุ้งค่ะพี่น้องใส่ปูปูแป้นค่ะปูแป้นดองดองไว้ตั้งแต่ก่อนสิกลับไอ้นี่ละกะอ่าแช่แข็งไว้ค่ะมีใส่บักเอิร์กพร้อมค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็บักกอกค่ะมาค่ะพี่น้องค่ะแซ่บๆนำกันเลยค่ะอืมมาเด้อมาเด้ออืมอยากค่ะขนมเส้นแห้งนี่เอามาแต่เมืองไทยห่อใส่กระเป๋ามาค่ะผักก็จะมีพริกหวานค่ะกะหล่ำค่ะแล้วก็สลัดค่ะพี่น้องอืมกุ้งว่าท่านได้ไปงานเอเชียอยู่ค่ะปลาแดกกับซีเบิร์ตอ่ะไม่ได้เอามาน้ำเนาะค่ะเพราะว่าอยู่พี่มีขายอยู่อืมไม่เอิร์กค่ะพี่น้องปลาหมึกหมึกกระดองหืมแซ่บค่ะค่ะพี่น้อง อยากว่าจะไปข้างนอก มันก็หนาวแฮะ เดี๋ยวเมื่อใดกินก้อยเนาะ เอาออกไปข้างนอก ขนมเส้นเหนียวนุ่มดีคักค่ะ ห่อหนึ่งต้มได้บักหลาย อันนี้ส่วนหนึ่งได้ค่ะพี่น้องบ่ได้ บ่ได้ตำเบิดได้ค่ะ หืม ตำเผ็ดๆเลยค่ะพี่น้อง หืมเผ็ดครับ กินน้ำกัน ที่เครื่องกับเมื่อยเมื่อยพี่น้อง พอพายุเข่า เครื่องสั่นอยู่ว่าสั่น <laughs> นอนกับบ่ได้พี่น้องค่ะ หืม พี่น้อง หาพี่น้องลืมใส่ของแซ่บค่ะ พี่ แม่กระเตดเริ่มที่ดำแล้วค่ะพี่น้อง เอามาตะบ้าน เอาใส่เครื่องมาไอ ใส่กระเป๋าโหลดใต้เครื่องมา แบบมาห่อนมันละออกเป็นสีก็ยังสีดำล่ะ อืม จะได้เลยเนาะ หืม เผ็ดคัก เฮ้ยตั้งแต่จะกินท่าน กุ้งค่ะ อืมเผ็ด จะเป็นจังไดดอกพี่น้องมาฮอดเที่ยวนี่ ว่าจะมาฮอดก็ขึ้นฮอดบ้านโลด ปุ๊บแป๊บ เผ็ด หืมเผ็ดคัก หืมเผ็ดค่ะพี่น้องค่ะ เผ็ดคักค่ะพี่น้อง อ่ะกินบ่เบิดดอก มันเผ็ดโพด <laughs> ค่ะบัดนี้สาวบึงกาฬเกษตรลาพี่น้องไปเนาะค่ะพี่น้องค่ะขอบบุญขอบคุณพี่น้องค่ะสำหรับการติดตามรับชมค่ะพี่น้องค่ะสำหรับคลิปนี้สาวบึงกาฬลาพี่น้องไปละค่ะพี่น้องค่ะบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ